แต่อันเนี้ยโรงเรียนกูไม่มี
เซเว่นมี โรงเรียนไม่มีเซเว่นหรอหวาย
โรงเรียน ไม่โรงเรียนกูไม่มีเซเว่นกูมีเซ็นทรัลในโรงเรียน
มีอะไรไปเดินซื้อกระเป๋าอ่ะ
อัด
ถ้าเป็นหน้าฮิตเลยเมื่อก่อนถ้าเกิดมึงกินมึงสั่งสิ่งแรกเลยมึงจะสั่งอะไร
นะ
เอาซูชิดี มึงนี่เป็นคนเหมารวมคนเก่งมากเลยเนาะ
เอาก็กูไม่รู้นี่มันขนาดมึงแดกข้าวสองมื้อเนี่ยกูกินสามมื้อไง อันนี้ต้องแบบ
โจกี้โจกี้
แล้วหมดแล้วนะมึงดึงอยู่นั่นแหละ ดึงอยู่นั่นจนถุงเปื่อยอะ
มันต้องมียี่ห้อแมว
เออแล้วอย่างเงี้ย
เห่อหมอยชิบหาย
เอาตอนเด็กไอ้เหี้ยมันฮิตมันเนี่ยเยอะแล้ว
ปากแซ่บวันนี้ happy อ่ะ
กูมีความสุขมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบ วัยเด็กอ่ะ
ใช่ นี่คือของกินหน้าโรงเรียน โรงเรียนเด็กๆโรงเรียนหรือว่าใครที่วัยผมมีไหมแบบนี้
คือมันต้องเป็นอย่างนี้แหละคือมันจะมีหลายๆร้านบางร้านก็เป็นร้านที่แบบว่าตั้งอยู่ข้างหน้าโรงเรียนเลยบางร้านก็เป็นรถเข็นเป็นรถแบบ
แล้วเด็กๆเด็กๆก็ยืนทั้งตอนเช้าและตอนเย็น
ขายเลิกเรียนอะ เช้าจะมากินก่อนก็ได้แต่ส่วนใหญ่กูไม่ค่อยได้กินเพราะว่าแบบไปแบบเข้าโรงเรียนเลย
คุณพ่อคุณแม่ทำเบรคฟาสต์ให้ทานตอนเช้าที่บ้าน
ไม่กินไม่ชอบกินข้าวเช้า
มึงไม่ หรอมึงข้าวสองมื้อหรอ
ไม่กินข้าวเช้า
จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามึงกินเช้าเข้าไปมึงไม่300 โลหรอ โยม
มึงนี่เป็นคนเหมารวมคนเก่งมากเลยเนาะ
เอ้าก็กูไม่รู้นี่มันขนาดมึงแดกข้าวสองมื้อเนี่ยกูกินสามมื้อไง
ก็ไปกินมื้ออื่นเยอะไง
อ๋อ
แต่ว่ามื้อเช้าบางทีมันไม่ทันมันก็คือไปถึงปุ๊บกูก็ต้องไป
ตื่นสายสิมึงไง
ไม่กูต้องเข้าไปทำเสียงตามสายทำอะไรแล้วไงตอนเช้าอะ
ได้รับมอบหมายประชาสัมพันธ์โรงเรียนเหรอ
ทำกิจกรรมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเลิกเรียนปุ๊บเจอกูหมดอะ
ได้กิจกรรม เอางี้มาดูกันว่าสิ่งไหนที่โรงเรียนมึงกับโรงเรียนกูอ่ะมีตรงกัน
ไปทีละอย่างไหมล่ะ
ทีอย่าง
อันนี้มีไหม
มี
มี
โดยเฉพาะตอนเช้าเลิศ ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอด
ของกูชื่อร้านป้าอิ่ม จำชื่อร้านได้ปะของกูมันมีหลายเมนูด้วยมันไม่ใช่มีแค่แบบหมูทอดหมูหวานอะไรมีลาบหมู
จำไม่ได้อ่ะ
มีไก่ป๊อปมีแบบเอ็นข้อไก่มีหนังไก่
โหอีโดมกูรู้แล้ว
คือมีหลายอย่างมากอะ
คือมึงอ่ะมึงที่มึงเป็นทุกวันเนี้ยกูว่าเป็นที่โรงเรียนเว้ย
ใช่ปะ
เพราะโรงเรียนที่ทำให้มึงเป็นแบบนี้กูรู้แล้ว
คือกูบิว กูโกรธนะโรงเรียนอะ
เขาไม่ได้แค่สั่งสอนนะเขาสั่งสมใครมันให้มึงมาด้วยเนี่ย
เขาสั่งสมด้วยประสบการณ์
โดมลองเล่าซิว่าป้าอิ่มเป็นยังไงอยู่หน้าโรงเรียน
แบบ
ป้าอิ่มใจดีมากป้าอิ่มคือเขาจะขายแบบมีหลายอย่างอะแล้วสมมติเราบอกว่าเราจะเอา
เหรอ
ห่อมันมีห่อ5 บาท10 บาท15 บาท20บอกเอาห่อ20เลยใส่ผสมอันนี้อันนี้อันนี้กากหมูหนังไก่
มึงดูกากหมูกับหนังไก่มึงดู
สนุกเลยดีมึงสนุกเลยดี
กลัวทุกอย่างกากหมูหนังไก่ไก่ป๊อปลาบเงี้ยยัดยัดยัดป้าอิ่มก็ข้าวเหนียวมาจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยัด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 อย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊บเอาไป20
กูนึกภาพมึงออกเลยมึงเชื่อกูปะ
บาทอย่างเงี้ย
กูนึกภาพมึงออกเลย
น่องไก่เพิ่มน่องนึงอย่างเงี้ย
อันนี้นะไม่ต้องใครเลยยายกูก็ขาย
ใช่ปะ
ยายกูไปขายหน้าโรงเรียน
แต่ว่าวันนี้
อันเนี้ย
อันนี้ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นร้านเด็ดที่ดังมากใน TikTok ตอนนี้เดี๋ยวเข้ามาพูดถึงกัน
เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันไป
อันนี้มีปะ
อันนี้ร้านมีโรงเรียนกูมีแล้วต้องเป็นซูชิที่ข้าวเยอะๆเพราะเด็กเหนื่อยไงตอน
มี กินอิ่มเอาอิ่ม
เลิกก็เอาเน้นอิ่ม แล้วก็จะเป็นแบบเป็น feel แบบคำถูกๆคำ5 บาท
เออ ถ้าเป็นหน้าฮิตเลยเมื่อก่อนถ้าเกิดมึงกินมึงสั่งสิ่งแรกเลยมึงจะสั่งอะไร
นะ
เอาซูชิดี
ถ้าซูชิเหรอกูจะชอบกินหน้าปลาหมึกนี้
หรอ
ใช่
กูกินยำสาหร่าย
คาว แต่ไล่เหรอ
สาหร่าย
ทำไมมึงดูไปแถวแบบพวกไข่กุ้งไข่อะไรอะ
ไม่ชอบกินยำสาหร่าย
หรอแต่มันอร่อยนะมันกรุบกรุบกรุบ
เออ อร่อยเออ
และหน้าโรงเรียนมันต้องคำใหญ่ๆและคำเนี้ย5 บาท
5 บาท happy แล้วปูอัดอย่างเงี้ยได้อันนี้มีไหม
5 บาท happy โหอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยสองอย่างนี้
อันนี้แม่งคลาสสิกกูกินอันนี้บ่อยสุด
เรียกอะไรถ้าเรียก มึงพูดจู่มาแล้วเมื่อกี้
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดง
แต่บางคนเรียกจูหมา
จูหมาก็ได้
จูหมาก็ได้นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นแป้ง
เกี๊ยวไข่นก
เกี๊ยวต้องมีเกี๊ยวต้องมีไข่นก
เกี๊ยวไข่นก
เกี๊ยวไข่นกต้องมีอันนี้ลูกชิ้นปู ปูหนู
หรอ
ลูกชิ้นปูลูกชิ้นปลาไส้กรอกแดง
มันมีลูกชิ้นปูด้วยหรอ มันกูเคยได้ยินแต่ลูกชิ้นกุ้งถ้ามันสีส้มๆสีแดงๆอะ
ลูกชิ้นปูค่ะสีส้มๆแดงๆอ่ะลูกชิ้นปูมึง search ได้เลย
ชิมก่อนดิ
ลูกชิ้นปู สุดท้ายคือจบที่แป้ง ไม่มีปูแล้วก็คือแป้ง
มันคือปลานี่แหละลูกชิ้นปลานี่แหละ
ลูกชิ้นปูอย่าเถียง แต่ตอนเด็กเด็กที่กูชอบสุดเลยต้องเก็บตังค์ไว้กินตอนเย็นเลย คือไข่นกกระทานี้
ขายอยู่ที่ร้านโตเกียว
ไม่ใช่ขายอยู่ที่ร้านนกกระทาเลย
ไม่มันมีขายร้านโตเกียวก็มี
ไม่เขามีเป็นหลุมยอดขนมครกเลยของกูอะโรงเรียนกูอะ
อ๋อเหรอของกูถ้าเกิดจะซื้อต้องไปซื้อที่ร้านโตเกียว
โรงเรียนกูมีขายเฉพาะ
เพราะเขาจะแบบเตาะปุ๊บเตาะปุ๊บเอากี่ลูกแล้วก็เขาจะเอาแป้งอ่ะวนรอบๆด้วย
ของกูคือยืนหยอดใน
ในหลุมอ่ะ
หลุมขนมครกเลย
กรอบกรอบกรอบขึ้นมา
เนี่ย
อันนี้ไม่มีว่ะ
อันนี้คิดถึงมันนอกโรงเรียนกูมี
หรอ
ขนมเบื้องโรงเรียนกูมี
ไม่มีไม่เคยซื้อกินหน้าโรงเรียนเลยถ้ากินก็คือไปกินแบบร้านขนมไทยร้านอื่นกินอันนี้
ขนมเบื้องมีโตเกียวมี
ถ้าโตเกียวอ่ะมี
แต่อันเนี้ยโรงเรียนกูไม่มี
เซเว่นมี
โรงเรียน
โรงเรียนไม่มีเซเว่นหรอว้าว
ไม่โรงเรียนกู
แหม
ไม่มีเซเว่นกูมีเซ็นทรัลในโรงเรียน
เออ มีอะไรไปเดินซื้อกระเป๋าอ่ะ
อันเนี้ยกูไม่มีจริงๆอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือ
จิ้มเปรี้ยวห่อสาหร่ายเมนูใหม่ของทางร้านค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้มาขนาดนี้หรอ
มากันด้วยกัน
อ๋อ และขนมอ่ะ มึง
ขนมคือแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนนี้กูกะแล้วอีโดมหยิบนี่แน่หนมเหรียญโรงเรียนกูเรียกหนมเหรียญ
บ๊วยเหรียญนะ
นี่ตอนเด็กชอบมากเลย
ไอแมววะแมว
เออแล้วไงแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนี่
คนละยี่ห้อคนละยี่ห้อมันต้องมียี่ห้อแมว
เออเรื่องอย่างเงี้ย
เห่อหมอยชิบหาย
เอาตอนเด็กไอ้เหี้ยมันฮิตมันเนี่ยเจอแล้ว
ทำไมอ่ะไม่เห็นดูเท่เลยดูเสลอ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ว่าเด็กนะว่ามึง
โดม ตอนนั้นเด็กตอนนั้นกูโตแล้วกูก็ไม่ทำแล้วอุ๊ย
มึงมัวช็อกโกแลตไปกูอันนี้กลัวสตรอเบอรี่มัวช็อกโกแลตไป
อุ้ยกูไม่ได้กินนานแล้วอันเนี้ย กูไม่ได้อุ้ยมึงกูไม่กินช็อกโกแลต
กูไม่เก่าช็อกโกแลต
คนละครึ่งมึงมี2 ชิ้น
ใช่เปล่า
ใช่ กูไม่ได้กินนานแล้วอันนี้กูชอบมาก มาวินน่ะทุกคน อันเนี้ยนานมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ไม่ได้กินนานแล้ว
ทำไมเขาไม่ทำวะขนมอะไรอร่อยๆแบบเนี้ย
มันก็มีขายอยู่นะ
มันไม่ค่อยตัวอุ้ย
มึงเอาไปครึ่งเดียวพอนะมึงแบ่งกูด้วยนะ
ชิ้นมันเล็กลง แต่ก่อนมันคือชิ้นใหญ่
มึ งฟังนะ เอาจริงๆเราต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้ของที่เรารู้สึกว่ามันเล็กลงอ่ะเพราะเราตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าของมันเล็กลงจริงๆวะ
มึง
บางทีอ่ะไอ้ขนม5 บาทอ่ะกูก็งงว่าเมื่อก่อนกูซื้อกินแล้วกูอิ่มได้ไงวะ
อันนี้ไม่อีโดมกูจำได้ว่ามันใหญ่กว่านี้ ใช่ป่ะตอนเด็กอ่ะ แล้วมันมีแค่2 แผ่น
ออกมาเป็นชิ้นใหญ่
เออมันเป็นชิ้นใหญ่อันเนี้ยแต่กูของโปรดกูอันนี้ก็ไม่กูจะจำไม่ได้ แต่ถ้าอุ้ย อันนี้กูเด็ดมันเลยอ่ะ อันนี้แม่งโคตรดี นี่ ช้างน้อยโคตรดีอ่ะ
คือแบบอย่างนี้ป่ะก้วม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 
ช้างน้อยแม่งโคตรดีบี ช้างน้อยโคตรดีอ่ะ
รสข้าวโพดคือที่สุดใครจะไปใส่น้ำเรื่องของเธอ
ไม่เคยใส่กูไม่เคยใส่เลยอ่ะช้างน้อยห้ามใส่น้ำผิด
ไม่ต้อง
ว้ายกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยโดม
หน้าโรงเรียนระหว่างขนมเค็มกับขนมหวาน love อะไรมากกว่ากัน
กูเด็กอ้วนกู love ทุกขนมเลยอ่ะ
กูจะชอบขนมเค็ม
หรอ
ถ้าเป็นขนมถุงขนมซองก็แบบ
เล
โปตงโปเต้ปาปริก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อะไรกู มันหอมมากแต่ว่าน้ำตาลแบบ
เก็ต
น้ำตาลอะ เอามึงเอาดิ ใช่ป่ะแต่เป็นน้ำตาลแต่งกลิ่นมาแบบหอมแบบหอมเลยอ่ะ
มันหอมมาก หอมมันหอมมากแต่ว่า
หอมเลยอ่ะอันนี้ต้องแบบ
โชกี้โชกี้
แล้วหมดแล้วนะมึงดึงอยู่นั่นแหละ ดึงอยู่นั่นจนถุงเปื่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ยดิไม่ได้กินนานแล้วช้างน้อย
ถูกต้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาพูดกูว่าช้างน้อยยังได้อยู่อ่ะสำหรับกูอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ มึงมันแผ่นเล็กขนาดนี้เลยเหรอวะ กูรู้สึกว่าเราตัวใหญ่ขึ้นเลยเว้ยเราก็รู้สึกว่ามันแผ่นเล็กเว้ย
มันเล็กลงอีโดม
ไม่นะ
มันเล็กลง เศรษฐกิจไม่ดีมึง ยุคนี้เขาก็ต้องลดต้นทุนป่ะขาย5 บาทใครจะซื้อ
อร่อยอร่อยแบบ
อีสาหร่ายเนี่ยแล้วแผ่นละบาทป่ะโรงเรียนมึงกี่บาท
แผ่นละบาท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 โอ้
กูแผ่นละบาท ว้า ย
ย ขนมละลาย
ไอ้เหี้ยนี่ดี
น้ำตาล
รับบทเป็นปวกรับบทเป็นปวกแท้ไหม
น้ำตา
น้ำตาลล้วน
ลน้ำตาลล้วน พี่ตะก้าเนี่ยก็ไปแล้ว EP หนึ่ง ถูกต้องปะ ยังเหมือนเดิมเหรอ
เนี่ยของโปรดกูเลย
อะไรอ๋อย
โอ้โหอีดาบอีดาบตอนเด็กจะเป็นอีดาบอุ้ย
ได้เอาอีกแบบ กูชอบรสองุ่น
กูชอบสตรอเบอรี่
รสองุ่น
อันนี้ต้องกินนะตอนเด็กใครไม่เคยกินไม่ผิดอันนี้ผิดอีเหรียญเนี่ย
เหรียญเหรียญเหรียญ ช็อกโกแลตบางคนไม่รู้มันคือช็อกโกแลตข้างใน
นี่อันนี้มึงกินยังไง
เฮ้ยไม่เคยกินอ่ะ
โรงเรียนมึงกินยังไง
ไม่เคยกินอ่ะ
คือข้างในเนี่ยมันเป็นเม็ดถูกไหม
อืม
กูเอาไปตำก่อนนะตำข้างนอกถุง ให้มันเป็นผงใครเคยทำเห็นป่ะแล้วก็ดูด นี่
กูอยากรู้ว่าสิ่งเนี้ยเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลนะ
แล้วพ่อน้องสำคัญ
มันไม่มีโซเชียลนะแต่ว่ามันแพร่วิธีการกินแบบนี้ได้ไงวะในเมื่อเด็กมันไม่รู้จะดูจากไหนแล้วมันไปรู้ได้ไงว่ากินแบบนี้วะ
มันต่อกันมาปะวะ
นั่นน่ะสิไม่เข้าใจอ่ะ
พี่สู่น้องรุ่นพี่รุ่นสู่รุ่นน้องว้ายตายแล้วแหวน
ลิงป๊อปลิงป๊อป
อันนี้ต้องมีและเหนียวมือเหนียวปากไปหมดกินอีแหวนเนี่ย enjoy ว่ะกู enjoy กับตะกร้าสองอันนี้มากเลยอ่ะพี่ อีโดมึงเคยกินมันฝรั่งกล่องแบบนี้ไหม
ไม่เคยกิน
มึงบ้านนอกมากเลยนะ หรือกูบ้านนอก
มึงอยู่ไหนนะ
กูอยู่ราชบุรีกูใกล้กรุงเทพกว่ามึงนะ
เฮ้ย มึงอร่อยอ่ะ
ใช่ป่ะมันอร่อยอยู่แล้วอันเนี้ยเอี้ย
อืม
ของมันดีอยู่แล้วอันเนี้ยกูอยากรู้เด็กเจน อัลฟา
เอาเจนซีก่อนไหมล่ะ
กูว่าต้องเป็นแนวขนมปังแล้วอะขนมปั
ก็อาจจะเซเว่นป่ะอาจจะเป็นในร้านสะดวกซื้อ
ง อะไรอย่างนั้นไปแล้วมีระดับอะ
คือกินแซนด์วิชกินขนมปังกินแบบข้าวเหนียวเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวแล้ว
โอ้โห
เนกอะปะแต่ว่ามันหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเขาเลือกกินนะแต่ว่าหน้าโรงเรียนอ่ะน่าจะเปลี่ยนวิธีการขายของด้วยหมายถึงว่าเขาก็คงไม่ได้ขายแบบนี้แล้ว
อ่ะกินหวานแล้วก็ต้องกินข้าวต่อเรามีความคิดถึงอะไรก่อน
กูคิดถึงข้าวเหนียวหมูปลาอิ่ม
กูคิดถึงเนื้อนี้ โคตรดีเลยเนี่ย สวรรค์ของเด็กอ้วนอ่ะ
ถูกต้อง
ไม่รู้แม่กูหลอกกูหรือเปล่านะตอนเด็กๆอ่ะ
ว่า
เขากลัวกูแบบเพราะ
กินเยอะ
เกี่ยวกูกินเยอะแล้วแบบมันแพงด้วยเนี่ยรู้ไหมตอนเด็กกูเด็กอ้วนไง
มันแพงด้วยมันแพง
กินอันนี้มันยิ่งจะอ้วนไข่นกกระทาลูกนึงอ่ะเท่ากับไข่ไก่20ลูก
รอ
แม่กูกล่าว
อร่อยไปอย่างอื่นมั้ง
อ่ะมึงเอาข้าวเหนียวมาให้กูกินดิ
อันเนี้ยคือตำนาน หมูจิ้มเปรี้ยวจะอยู่ในโรงเรียนเซนโยเซฟคอนแวนต์สีลมเท่านั้น
กูไม่ได้มีโอกาสได้กินหรอกชีวิตนี้
ไม่มีโอกาสได้กินแต่ว่าตอนนี้มันมีโอกาสแล้วเพราะว่าเราสามารถสั่งได้เว้ย
หรอ
คือถ้าเกิดสั่งอ่ะคือต้องเอา Delivery ไปรับที่หน้าโรงเรียนให้ไปยืนรอที่หน้าโรงเรียนแล้วเขาจะวิ่งออกมาส่งข้างหน้าโรงเรียนเว้ย
โอ้ยอย่างนี้หรอ
ซึ่งมันจะมีนี่ในเซตนะมันจะเป็นเซตเนาะมีหมูหวานหมูฝอยไก่ทอดซึ่งมีกากด้วยแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จิ้มเปรี้ยว
มันต้องไม่จิ้มเปล่า
อ่ะมึงลองกินแบบไม่จิ้มก่อน ก็น่าจะทั่วไปปะ
ก็คือข้าวเหนียว
ก็คือข้าวเหนียวไก่ทอด
ไก่ทอดตั้งเรียนเลยไก่ทอดตั้งเรียนเลย ใช่เหรอวะ
ไม่มึงใส่เข้าไปในถุงก่อนวิธีการกินของเขาอะ
มึงแกล้งกูปะเนี่ยเทปเนี้ย เอาดี
อ่ะแล้วมึงขยำ
กลิ่นซีฟู้ดขึ้นเลย
มันกลิ่นมะนาวไง เปรี้ยวปิ๊ด หรือใส่เยอะไป
มึงว่ามันใช่เหรอวะ
ใช่แล้วขยำ
เหยื่อการตลาดมันนะหนู
อะไร
กูว่าตอนไม่จิ้มอ่ะ
ไม่แสดงว่ามันอาจจะเข้ากับหมูหวานปะ
ลองเลย
ถ้ามันต้องหวานหวานด้วยนึกออกปะ
เริ่มอร่อยละ
มันเหมือนมันเปิดต่อมน้ำลายปะอีน้ำจิ้มเนี่ย
ไอ้เหี้ยเริ่มอร่อยแล้ววะ
มันมีหวานหวานผสมแต่ก็อร่อยแต่มันเปรี้ยวแล้วมันเปิดต่อมเนี่ยมันเผ็ดๆนิดนึงอ่ะ
เหรอ กูเลือกไก่ก่อนเลือกส่วนที่ดีที่สุด
โอเคโอเคโอเค
ชุ่มเลยดิ
ได้แหละบีบ
ตักกูเมาๆกูตื่นเลย ไปซูชิกันดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่ามันมีอันเนี้ย
หน้าสั่นเลยเหรอ โอ้เสียงไอสัตว์ฟันแตกกันมั้งกูไปซูชิละ
โห อร่อยว่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแมงกะพรุน กูว่าซูชิหน้าโรงเรียนอ่ะ
ที่สุดละ
มันนัวเว้ยมันรสชาติมันลิ้นเราอ่ะแล้วกูชอบนะยิ่งแบบหน้าโรงเรียนที่เขาทอดใหม่ๆให้มันพองๆอ่ะ อันเนี้ย มึงรู้สึกว่าไส้กรอกแดงแม่งมีกลิ่นเฉพาะตัวมึงรู้สึกปะ
อืม
นี่อันนี้เขาก็เป็นอันใหม่ของหมูจิ้มเปรี้ยวมึงไม่ลองไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอชิมหมูชิ้น
หมู โอเค หรอ แล้วจริงๆอ่ะมันต้องมีอะไรอีกอันนึงนะว่าอีโดมไก่ทอดแป้งหนาๆ
ไก่ชุบเกล็ดขนมปัง ไก่ชุบเกล็ดขนมปัง
หน้าโรงเรียนอ่ะแล้วแม่งชอบให้กูบีบซอสกับมายองเนสเองเข้าใจไหม
แล้วมึงดื่มไง
กูอัดเต็มถุงเลยแล้วเด็กอ้วนอ่ะกูอัดเลยแล้วกูกินไก่ใช่ไหมเสร็จปุ๊บกูกินไก่หมดปุ๊บกูก็นั่งดูดถุงเล่น
<laughs>
<laughs> มันมายองเนสกับอร่อยเด็กอ้วน มายองเนสกับซอสพริกกูนั่งดูด อย่ามามองว่ากูแปลกเพราะว่าชาวเน็ตกูต้องเป็นเหมือนกู
ทำทุกคนทำ
แต่ร้านไหนแบบไม่ให้กูบีบซอสนะกูเคืองมากเลยกูต้องบีบเองเท่านั้น
เมื่อก่อนในเซเว่นให้บีบซอสเองนะ
ก็เพราะคนแบบกูแหละเขาเลยต้องยุบไปซื้อไส้กรอกอันนึงผักถุงนึงก็
ผัก
บีบซอสใส่เข้าไปในแตงกวา
เราทวงคืนไหม ทวงคืน shelf ซอสและผักในเซเว่นกันไหม
เขารับพวกเราไม่ไหวหรอกบางทีอ่ะพวกเราอ่ะเขาเอาไปให้แดกกับไส้กรอกมึงต้มมาม่ามึงก็ไปหยิบผักเขามาใส่เหี้ย มึงเอาทุกอย่างอะมึงจะแดกอะไรในนั้นกลายเป็นว่าโอ้โหร้านผักอาหารใต้เลยดิ ข้าวแกงใต้เลย
ผัดกับน้ำพริกผัดกับน้ำพริกกะปิ
แล้วไอ้พวกกินตะเลอไอ้ บางเซเว่นมันไม่มีแล้วนะ
สลับปีไม่มี
เพราะอะไรอ่ะคนไทยอ่ะโอ้โห
ก็มึงต่อมึงเคาะมึงอะไรกัน
แล้วคือไงไปถึงถ้ามึงถึงเซเว่นก่อนปุ๊บเนี่ยมึงต้องกิน Slurpee ก่อนเพราะอะไรมึงกด
เติมมาเรื่อยๆ
Slurpee ปุ๊บแล้วก็ค่อยเดินช็อป เอาจนอิ่มอ่ะ แล้วกลับบ้านไปอีตัดเหลือทุกรอบไม่เคยแดกหมดกูไม่เคยกิน Slurpee หมด เรียบร้อยไม่ขายแล้ว ทุกวันนี้
วีรกรรมวัยเรียนคนละเรื่อง
ผมเป็นเด็กดีอยู่แล้วครับ ไม่มี
เกี่ยวกับเรื่องกินเหรอ
ไม่เคยทำตัวไม่ดี
ฟังโดมเด็กเฮียคนดีเขาไม่มาพูดชมตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดีเขาให้เล่าวีรกรรมไม่ได้มาบอกว่าผมเป็นคนดีผมเป็นคนเลวไม่ใช่
ไม่มีวีรกรรมเลยแบบว่าเป็นเด็กแข่งประกวดได้รางวัลเป็น
เขาจะได้ยินดีด้วยกับมึงว่ามึงเก่งมันเป็นยังไงตอนเรียนมันเก่งอะไรขนาดนั้นนะ
มึงโกรธอะไรกูไหมเนี่ย
ไม่โกเนี่ยรอยินดีอยู่ไงว่าความเก่งกาจของเพื่อนอ่ะมันยังไงล่ะอะ
ก็แบบว่าเป็นตัวแทนไปประกวดสารนุกรมไทยไปแข่งปะ
อยู่แล้วกินวิบากนี่ได้แข่งไหมตอนนั้น ลงปะไม่ลงอ่ะ
ไม่ได้ลง
มึงแชมป์แน่กูมั่นใจ
กูจัดงาน
มึงก็เป็นสายแบบแนวกิจเด็กกิจกรรม
เป็นกิจกรรมจริงๆถ้าเกิดมันเป็นแบบความเล่นๆเท่ๆก็ เหมือนเด็กทั่วไปอ่ะเล่นไพ่กันหลังห้องอะไรเงี้ยโดนครูจับอ่ะ
ทำไมเป็นเด็กงั้นน่ะ
อยากลองอ่ะความอยากลองอ่ะเอาไพ่มามันก็ป๊อกบ้างสลาฟบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เล่นกินตังค์ไงมันเล่นกันหลังห้องเล่นกันหนุก
เล่นไพ่อะไรอ่ะ ไม่มีทางอ่ะอีโดมมึงเล่นป๊อกเด้งเมื่อกี้นางสนุกกี่โมงดีมะกอกเหรอ
ก็เอาฝาขวดมาแล้วมาเล่น
แปลกๆมึงก็ไม่ใช่แล้วปากขวดอ่ะ
แล้วมึงเล่นอย่างไร
กูไม่เล่นไพ่
ดูเหรอ
สมัย
สาธุไอ้เหี้ย
โนจ้าสมัยนั้นกูอย่างงี้มันจะมีโทรศัพท์ตอนนั้นมันแบบแนวจีนแดงอ่ะ2 ซิม16ลำโพงมึงเคย
เออเออเปิดทีวีได้
แล้วในนั้นแม่งเสือกมีแอปไฮโลที่มันจิ้มว่า
เฮ้ยมึงไฮเทคเหมือนกันนะ
มันจิ้มปึ๊บ
ปึ๊บแล้วหมุนเนาะ
แล้วก็อย่างงี้กูก็วาดกระดานกันเลยจ้าวาดเลยสูงต่ำแทงกันเลย
ในห้องเหรอ
โอ้ทั้งในห้องทั้งโรงอาหารทั้งทุกที่ที่กูจะมีก็โทรศัพท์กูไปด้วยได้ทั้งหมดอ่ะ
แล้วมึงไม่โดนจับเหรอ
ใครจะมาจับกูจะรู้ได้ไงครูมามันก็เปลี่ยนหน้าหนีดิมันลูกเต่าจับอะไรกูได้อ่ะ
แล้วมึงกินตังค์มันเนี่ย
กินตีนมั้งแทงตีนกันมั้งเอาตีนแทงกันมั้ง
ไม่ได้กินตังค์แล้วทำไมครูไม่จับเหรอ
ครูจะจับที่อะไรครูก็แทงกับกูอยู่อะ ครูก็ยืนเป็นเจ้าแทงกับกูเลยตรงนั้นอะ
อ๋อว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้
สนุกตอนเรียนอะ
เคยโดดเรียนไหมพี่
ของกูนะกูโดดเรียนนะข้ามโรงเรียนกูอะคือศาล
อืม ไอ้เหี้ย
จังหวัดอะ
ข้างโรงเรียนกูคือโรงพัก
อุ้ยมึงกับกูต้องสุ่มเสี่ยงแต่เด็กเลยนะคือศาลนะ
<laughs> เออข้างโรงเรียนกูคือโรงพัก
ทีนี้พ่อกูมาทำงานที่ศาลบ่อยอยู่แล้วประจำ
อ๋ออ่า
เพราะว่ากูเป็นทนายไง แล้วเช้ามากูไม่เอารถจอดโรงเรียนนะกูขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไปจอดที่ศาล
กูไปบอกว่า
อืม
น้าฝากรถหน่อย
เออ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวมาเอาไม่เกินบ่ายอะไรเงี้ย
เออปึ๊บ
กูก็พกเสื้อข้างนอกเสื้อยืดอ่ะ
อืม
ไปเสร็จปั๊บพอกูจะโดดปุ๊บเปลี่ยนเสื้อ
อืม
เป็นเสื้อนอกใช่ไหม
อืม
แล้วกูก็มีที่ซ่อนกระเป๋ากูในโรงเรียนกูก็โดดออกแล้วกูไปเอารถในศาลอ่ะ
ง่าย
แล้วก็ออกไปก็โดดไปบ้านเพื่อนบ้าง
คือถ้าเกิดโดดอะออกนอกโรงเรียนอะ ออกประตูหน้าเลยของกูอะ
มึงเดินออกดื้อๆเหรอ
อืม
มึงลูกผอปะเนี่ย
ไม่ก็มันมีช่วงเวลาที่มันแบบว่าคาบเรียนคงบางชั้นมันเลิกไปแล้วไงสมมติบ่ายสองเนี้ยเขาเปิดประตูแล้วเพราะบางคาบมันเลิกแล้วกูก็เดินออกไปเฉยๆเลยก็เนียนๆก็เดินออกไปเลยแล้วก็ไปดูหนังกันนั่งรถเมล์ไป
อ๋อเนียนเหรอเนียนเหรอ โดดเรียนไปดูหนังเหรอ
สมัยกูอะ เออ
น่อมแนมมากเลยอ่ะกูมีครั้งหนึ่งกูตีอาจารย์ กูมาโรงเรียนเอาจริงๆนะวันนั้นอ่ะกูสายจริงๆ
อืม
กูตื่นสายจริงๆอ่ะแต่กูอ่ะไม่เคยมาโรงเรียนสายเลยตอนนั้นกูย้ายมาอยู่หอแล้วม.ปลาย
อืม นี่คือโควต้า โควต้าบ้านใกล้ปะเนี่ย
ไม่ใช่กูย้ายมาอยู่ข้างในเมืองอยู่หอกูก็มาโรงเรียนสายแต่กูไม่เคยมาโรงเรียนกูจะต้องทำทันบน3
อืม
ครั้ง
อ่ะถ้ามาครั้งแรกมาสายครั้งแรก
กูก็มาครั้งแรกสายครั้งแรกกูก็ไม่เป็นไรกูก็ใช้บ้างนี่กูมาสายอะไรอย่างเงี้ยเขารถชาติขึ้นไปแล้ว
อืม
ก็จะมีอีกแก๊งมาสายอ่ะยืนอยู่แล้วกูอ่ะก็เอารถเข้าข้างหน้าโรงเรียนเลยเข้าข้างในโรงเรียนเลยก็กะไม่โดดอะไรเงี้ยก็ขับรถเข้าปกติ
อืม อืม อืมมอบมอบมอบ
นะ ก็มอบก็
อืม
ลงชื่อก็จบไง
อ่า
โอ้โหอาจารย์มาเลยอีเนี่ย กูแบบ
มันพูดจาอย่างนั้นนะ
เออ มึงเหี้ยไม่ว่างเนื้อสายนู่นนี่นั่นด่าด่าด่ากูแบบเพื่อนกูอ่ะมันจะมีคนอื่นๆนะหมายถึงว่าหลายๆชั้นอ่ะ
อืม
ก็ยืนรอลงโทษอ่ะคือครูจะตีอ่ะไออาจารย์นี่ก็ด่า
อืม อืม
ด่าด่าทุกคนแล้วก็ให้ไปลงชื่อบอกเดี๋ยวนะอาจารย์ผมมาสายครั้งแรกนะผมไม่เคยมาสายเลยนะ
อืม อืม
อาจารย์จะมาด่าด่าผมขนาดนี้ได้ไงพ่อแม่ผมยังไม่เคยด่าผมขนาดนี้เลยแล้วมึงจะทำไม
เออว่าไอ้เด็กเฮียได้ไง มันจริง อ้าว
ปีกล้าหาแข็งเหรอนี่มึงจะงัดกับกูเหรอนั่น
อ้าว อ้าว
เออจะตีกู กูบอกกูไม่ให้ตี
อ้าว
ถ้าตีกูไปแจ้งตำรวจเลยก
อ้า
ูบอกทำร้ายร่างกาย
ว อ้าวอ้าว
ขึ้นใหญ่เลยทีนี้ไอสัตว์หน้าสั่นเลยอาจารย์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห และอาจารย์ไม่เคยสอนกูเป็นอาจารย์แบบชั้นอื่นมึงเข้าใจไหมเออเป็น
อ่า get
อาจารย์แบบที่ไม่
แต่ว่าเป็นอาจารย์ปกครองแหละอาจารย์แบบ
เออเป็น feel นั้น
เออ
จะล่อกูให้ได้อะกูก็ด่ากูก็เสียงอาจารย์โอ้โหที่ไอคนปีนเข้าไม่ไปจับอ่ะอันนี้เข้าตรงๆดีๆอ่ะ
เออ
มาจับแต่อย่างเงี้ยอาจารย์จะทำให้เด็กปีนเข้าโรงเรียนเหรอ
เออ
แม่งก็ขึ้นใหญ่เลยต่อหน้าคนอื่นกูไม่ให้ตีตีกูไปแจ้งความ
ตำรวจอืม
ขึ้นจนถึงขนาดที่ว่าต้องมีครูคนอื่นอ่ะมาพาเขาออกไปอ่ะ
แล้วเรื่องมันจบยังไง
เรื่องมันจบที่เขาก็ไม่ตีกูก็ลงชื่ออย่างเดียวเขาก็ไม่ทำอะไรแล้วก็อาจารย์คนอื่นอ่ะก็มาลากเขาตัวเขาออกไป
เพราะเขาเป็น
อืม
อืม
หนักมากตอนนั้นเพื่อนกูไอคนที่รอโดนตีอยู่ทำไงบ้าง ไอ้สัตว์
รอตัวเปิด
เออรอจ่าฝูงว่าจ่าฝูง
รอจากฝูง
กูไม่เคยมาสายเลยแมตช์นั้นแมตช์เดียวกูจำได้เลยโอ้โหยิ่งใหญ่มากคือ
แต่มันไม่ถูกแหละที่เขามาพูดจาอย่างนั้นหมายถึงว่ามันแบบ
เออ แล้วเขาก็ถามเหตุผลกูด้วยนะเว้ยว่าก็คือยืนกันเถียงกันอยู่นานว่าแบบแล้วทำไมมึงถึงมาสายผมอุบิเหตุกูก็แต่กูตอแหลนะกูบอกรถผมยางรั่วแล้วมึงยางรั่วบ้านมึงอยู่ไหนบ้านผมอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
แถวจอมบึงแต่บ้านกูอยู่ไกลจริง
อืม
อยู่แถวจอมบึงครับแล้วทำไมไม่เรียนแถวนั้นน่ะเอ้า
เอ้า
ผมจะเรียนที่ไหนก็ได้ ผมจะเรียนที่ไหนก็ได้อาจารย์เข้าใจไหมเอออันนี้ผมเป็นสิทธิ์เลือกของผมผมจะเรียนที่นี่แล้วผมไม่เคยมาสายอาจารย์ไปดูก็ได้ไม่เคยมีชื่อผมเลยยิ่งเอาใหญ่คือแค่ยิ่งเถียงกับเขาเขาก็ยิ่งไม่ยอมอ่ะ
อืม เขาจะยิ่งนั่นมาอืม
จะเอากูให้ได้แบบ
คือเหมือนมึงเจอมึงตอนแก่
ว่าเอาแต่ก็ยังไงออก
มึงก็คงต้องแบบก็คงรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกคมปะอาจารย์อะยิ่งเจอคนเถียงยิ่งโมโห
ใช่ใช่ใช่
อืม
ยิ่งเจอเถียงแล้วเสียงทุ่มไม่ได้อะโกรธหน้าสั่นกูกลัวเส้นเลือดสมองเขาจะแตกกว่านั้นเดี๋ยวยุคนี้ยังมีอยู่ไหมวะอาจารย์ที่เขาด่าพ่อด่าแม่ด่าอะไรแรงๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วไหมเพราะว่าเด็กมีมือถือ
เออเพราะสมัยก่อนอะอาจารย์แม่ง
สมมติว่าอาจารย์ลองด่าดูดิมือถือขึ้นมาถ่ายจบเรียบร้อยเราว่ามันคือการที่แบบทุกคนช่วยกันสอดส่องมากขึ้นแหละมันก็ไม่ควรทำอะไรที่มันเกินกว่าเหตุก็คงทำไปตามกฎระเบียบโรงเรียนอะเข้าใจได้แต่ว่าบางอย่างที่มันเกินกว่าเหตุมันก็ไม่ควร
ด่าแรงมากอะ เออ จากอาหารโรงเรียนก็ไปสู่เรื่องของโรงเรียน
อืม แต่นี่แหละมันคือเสน่ห์ของอาหารโรงเรียนเนาะคือถ้าเอาจริงอะมึง มันไม่ใช่อาหารที่มันดีเลิศอะไรมันไม่ใช่อาหารที่มันแบบโอ้โห
อืม
ทุกคนต้องกินสักครั้งในชีวิตมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าทุกคนเคยกินมันสักครั้งในชีวิตแน่นอนเพราะว่ามันคือสิ่งที่มันผูกพันกับเราในวัยเด็ก
ใช่แต่จริงๆอะถ้าย้อนกลับไปวัยเด็กแล้วโตขึ้นมา
อืม อืม
เราเป็นพ่อแม่เราก็จะบอกว่า อันนี้ก็ไม่ควรจะกินบ่อยนะ
เอาจริงว่ะ
ถูกไหม
เหมือนตอนเด็กๆพ่อแม่ก็บอกว่าเอออย่าไปกิน อันนั้นบ่อยอย่าไปกินอันนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไอเนี่ยเดี๋ยวฟันผุนะไอ้นี่มันสารนี่เยอะ
ไอ้นี่ มันทอดอันนี้มันอะไรเงี้ยซึ่งแบบทุกอย่างมันพอมันย้อนกลับไป
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะห้ามเรา
มันคือรสชาติของวัยเด็ก
ใช่อันเนี้ยพวกเนี้ยคืออาหารแบบรสชาติของวัยเด็ก
ถูก
EP เนี้ยอิ่มแล้วก็ได้นึกถึงตอนเด็ก
ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีอาหารในความคิดของตัวเองนะความคิดถึงตัวเองอาหารวัยเด็กเนาะแล้วก็ความทรงจำในวัยเรียนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยฉะนั้นอย่าลืมพิมพ์เข้ามาเล่าวีรกรรมของคุณก็ได้หรือว่าแชร์อาหารโรงเรียนที่แบบคุณบอกว่านี่มันคือเด็ดที่นี่มันคือแบบคุณไม่เคยกินแน่นอนเลยนะ
อาหารโรงเรียน เอาที่แบบว่าโรงเรียนพวกพี่ไม่มีแน่
อะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มา
โรงเรียนหนูมีอันนี้โรงเรียนพี่มีเปล่าเม้นมาได้เลย
แชร์กันเข้ามา
โอเค ไปเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย
ครับผม